สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอน AFK raid ใหม่นั่นเองนะครับทุกคน raid ใหม่บอกเลยแม่งโคตรยากทุกคนนะคือไอ้นี่ไม่ไหวนะอิจิโกะไม่ไหวนะ <laughs> อิจิโกะ Godly นะทุกคนนะก็คือ raid Menos Forest นั่นเองนะครับทุกคนนะสำหรับ raid นี้เนี่ยก็จะเป็น raid ใหม่ที่เป็นอัปเดตบีเทมแล้วนะแล้วก็จะมีตัวเลนจินะครับตัวละครนี้เนาะเลนจิเนาะเล่น10เกมการันตีนะถือว่าปรับมาใหม่น้อยมากๆนะโอกาส drop ต้อง 10%นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครนี้แล้วก็จะมีของนี้อันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ไหวนะสมมุติว่าเราเล่นไม่ไหวนะแนะนำว่าให้เราหาทีมให้เล่นไหวแล้วกันแล้วก็เล่นมือเนี่ยเล่นมือไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีตรงเนี้ยไอตัว Spirit Capsule เนี่ยนะที่เป็นอันนี้เนาะมีพอที่จะซื้อโทเทมให้ครบนะถ้าเราซื้อโทเทมครบตรงนี้นะครับทุกคนเราจะได้ damage เพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ย45ป่ะอันนี้มัน15อันนี้ได้อีก10อ๋อเป็นอ๋อมันจะได้ 50% นะทุกคนนะถ้าเราซื้อโทเทมเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่ม 50% นะก็คือตีแรงขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะแต่ว่าก็ใช้เยอะอยู่นะเห็นปะ306 204 อันนี้204นะครับใช้เยอะอยู่เหมือนกันก็เล่นมือไปเรื่อยๆคือถ้าใครมีตัว Godly จะชิลมากใครมีไอตัวโจนี่นะใครมีโจนี่ Godly นะจะชิลมากเลยโจนี่อยู่ไหนใครมีตัวเนี้ย <laughs> ใครมีตัวนี้บอกเลยแม่งโคตรชิลนะอันนี้ AFK ได้ชิลๆตัวนี้แม่งน่าจะ meta มากๆตอนนี้นะคือแบบ meta เผลอโหดกว่าอิจิโกะไปแล้วมั้งตัวเนี้ยไม่แน่ใจนะอันนี้แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันแต่ตอนนี้ถือว่าเก่งนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตัวนี้นะใครไม่มีโจนี่ก็ใช้ทีมนี้นะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ทีมที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยเดี๋ยวพี่จะใช้ทีมนี้แหละในการ AFK ให้ดูนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเป็นทีมนี้ win rate อาจจะไม่แน่ใจอาจจะไม่ 100% นะแต่ถ้ามีโจนี่เนี่ยก็น่าจะ 100% นะถ้าใส่โจนี่เข้าไปก็น่าจะ win rate 100% นะครับทุกคนอันนี้เป็นทีมนี้อ่ะทีมที่พี่จะใช้ AFK ก็คือทีมนี้เลยก็คือลูฟี่นะลูฟี่นี่เอาไป slow นะ slow เท่าไหร่ 15% นะลูฟี่ไม่ได้วางนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเดนเต้นะครับเดนเต้ skill T เป็นไง skill T ตัวเดนเต้เป็นสาย cri นะครับ buff อวตารใส่ soul burn ใน damage นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้ตาโนริปะ skill ต้นไม้เป็น cri เหมือนกันนะครับทุกคนนะสองตัวนี้เป็น key damage หลักนะครับ key damage หลัก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว slow ที่ดีมากๆเลยก็คืออิโซกะนั่นเองนะครับทุกคน skill ต้นไม้เป็น damage นะครับแล้วก็ตัวเงิน 2 ตัวต้นไม้เป็น support นะครับก็ใส่ soul เป็น soul เงินเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ soul ตามนี้เลยนี่ soul นี้ soul burn อันนี้ soul เพิ่มระยะของการ slow นานขึ้นนะสำหรับ soul นี้นะไอ soul นี้เป็น damage 15%นะไอ18%ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไป setting ปุ่ม AFK กันดีกว่านะครับนะก็เดี๋ยวไป AFK ในมูมูนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ย้ำอีกทีนะ ถ้าเกิดใครมีโจนี่นะก็เอามาแทนตำแหน่งนี้ได้เลยนะ รับรองว่าสบายชิวๆนะทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวไปเจอกับทีมนี้กันนะครับในมูมูเนาะโอเค ทุกคนวันนี้ก็จะใช้ในส่วนของ auto click ตัวเดิมเลยนะครับก็คือตัวนี้เนาะที่พี่ใช้มาหลาย ๆ คลิปนะใครจะใช้ตัวเก่าก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 อันนั่นเองนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเปิดเข้ามาเลย แล้วก็เดี๋ยว login Roblox กันให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยนะจริงๆพี่ setting ไว้หมดแล้วแหละเดี๋ยวพี่พาไปดูปุ่มกันโอเคไหมอ่ะไปเจอกันในเกมเนาะโอเค ทุกคนก็เข้าเกมมาแล้วนะครับแนะนำว่าให้เซตตัวละคร set soul ทำสกง skill ต้นไม้เนี่ยให้เสร็จก่อนที่จะเข้าพวกตัวโปรแกรมมูมูหรือว่าจะเป็นในส่วนของ UgPhone ก็ตามแต่นะทุกคนนะเพราะบางทีเราเข้ามาแล้วมันจะ delay จะ lag บ้างอะไรทุกคนเพราะมันจะไม่เหมือนกับมือถือที่เราเล่นหรือว่าเหมือนกับคอมนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปที่ raid กันเลยนะครับ ก็ warp ไปที่ raid นะครับ เราจะเล่นในส่วนของ act ที่6เนาะ act ที่ 6 ก็เมนอสนะครับทุกคน act ที่ 6 นะครับทุกคนประมาณนี้เลย ตัวนี้พี่น่าจะได้มาหลายตัวแล้วนะพี่ก็ AFK ไปพักหนึ่งแล้วนะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน raid เนาะโอเค ทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะ ปกติเนี่ยในส่วนของตัวไอ Auto Ready เนี่ยเราก็จะเปิดไว้นะ แต่ว่าเวลาเราจะเซตปุ่มเนี่ยแนะนำให้ปิดไว้ก่อนนะ ก็ setting เนี่ยคือประมาณนี้เลย แต่เวลาจริงเนี่ยอันนี้เปิดเป็นเขียวนะ Auto Ready เป็นเขียวนะ ที่เหลือตามนี้ได้เลยนะ Same Read เนี่ยเราปิดนะ เราไม่ Same Read นะครับทุกคน ตามนี้เลยนะ โอเคไหมไอตัวกราฟิกอะไรตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะ setting เปิดปุ่มที่พี่เซตไว้เรียบร้อยแล้ว พี่เซตไว้แล้ว อันนี้เป็น new raid นะครับทุกคนนะ ก็ raid ใหม่นะครับทุกคนมาดูกันจริงๆเนี่ยถ้าใครดูหลายๆคลิปเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าเซตยังไงนะโอเคปะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไอ้2เนาะ2นี่ก็คือคลิกไปที่ตัวไอดอลนะครับ เราจะตั้งตรงนี้ 500 แล้วก็ตรงนี้เป็น 1 1 คือคลิก 1 ครั้งเนาะ500 ก็คือ 0.5 วินั่นเองครึ่งวินะทุกคนนะ แล้วก็3เนี่ยคือตำแหน่งที่เราจะวางไอดอลเนาะก็จะเป็น2นะเราจะวางตัวตรงไหนเนี่ยให้เราใส่เป็น 2 ตรงเนี้ย number of ตรงเนี้ยเป็น 2 นะ เพราะว่า 2 ก็คือการคลิก 2 ครั้งเนาะแต่ถ้าเป็น auto click เวอร์ชันเก่าที่เราใช้กันอยู่นะ เราก็ต้องวาง 2 ปุ่มใช่ไหมแต่ auto click ตัวเนี้ยวางแค่ปุ่มเดียวได้เลยไงทุกคนอ่ะตำแหน่งเลือกตัวละครใส่เป็นเลข 1 เหมือนกันหมดเลยนะ 500 แล้วก็ 1 นะตำแหน่งวางตัวละครเป็น 500 แล้วก็ 2 นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเริ่มให้ดูนะ กด start นะครับทุกคนแล้วก็ไปแบบนี้เลยนะอ่ะรอให้มันวางตัวให้เสร็จก่อนนะ เราวางไกลหน่อยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ทัน loop นะ <laughs> มันเดินไปถึงแล้วยังไม่ทันนะ ตอนนี้สังเกตว่ามันน่าจะวางตัวเงินไปแล้วนี่ไงดูจากตรงนี้ได้เลยนะ มันวางเงินไปแล้วนะครับ auto upgrade เนี่ยเราเป็น auto upgrade all นะตอนนี้เด้งแล้วเงินเด้งแล้วมันวางอะไรบ้างไปดูกันไปดูกันตอนนี้ยังไม่วางอะไรเลยเหรอเดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วยังไม่วางอะไรเลยว่ะทุกคนตอนนี้ คือถ้ามีไอตัวนี้นะ อะไรนะ ถ้ามีโจนี่นะชิลมากเลย ถ้ามีโจนี่คือชิลเลยนะ แต่ว่าอันนี้ทำให้ดูแบบไม่มีโจนี่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวทำแบบให้ดูแบบไม่มีโจนี่ก่อน วางได้แล้ววางได้แล้ว แต่ว่า win rate ก็จะไม่100%นะครับนะ ถ้าไม่มีโจนี่ win rate นี่ไม่100%นะบอกเลยนะ อ่ะตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีมอนเหมือนจะหลุดไปกลุ่มหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าตีถึงหรือเปล่านะตรงนั้นอ่ะเห็นปะน่าจะ3ตัวป่ะมองไกลๆมองไม่ออก มันมีตัวอะไรที่ยังไม่ได้วางอยู่1ตัวป่ะวะทุกคน อ่ะดูดิตอนนี้เงินก็พอมีพอสมควรแล้วนะ หรือว่ามันวางไม่ได้เดี๋ยวนะ10 11เหรอ11ป่ะวะตำแหน่งที่11วางไม่ได้หรือเปล่าตอนนี้อัพตัวปึ้ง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 ทันไหมปึ้ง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 อ่ะอัพตัวไปแล้วเหมือนจะมีหลุดไปอยู่ไม่แน่ใจกี่ตัวนะ ก็บอกอย่างที่บอกนะว่าอันนี้ win rate ไม่100%นะหลุดไป2ตัวนะหลุดไป2ตัวนะเห็นปะมอนเข้าบ้านไป2ตัวนะ อ่ะเริ่มเคลียร์ได้แล้วนะเริ่มเคลียร์ได้แล้วนะ โอเคว่าเริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้ว อันนี้มันเป็นธาตุอะไรวะเดี๋ยวนะพี่ก็จำไม่ได้อ๋อมันเป็นธาตุพืชปะ มอนในด่านเป็นธาตุพืชใช่ไหมทุกคนพืชมันก็แพ้ไฟก็เอาไฟมาก็ถูกแล้วนี่หว่าเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่จะกดหยุดเราหยุดตรงนี้ได้นะกดหยุดตรงนี้มันก็จะหยุดการทำงาน เนี่ยเราก็ตำแหน่งตอนนี้เลย1กับ18นี่คือการ replay นะครับทุกคน12กดมาที่ Unit Manager Unit Manager มาแล้ว Auto Upgrade All แบบนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ปิดตรงนี้14เนาะ15เปิดตรง Ability แล้วก็เปิดแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแบบนี้เนาะแล้วก็โค้ดตรงนี้ไป18ก็มา replay 1 replay นะทุกคนอันนี้คือจบแล้วอันนี้คือจบแล้วนะทุกคนจบแล้วเปิดใหม่ให้ดูแบบนี้ นี่เลยวิธีเซตประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆแบบชิวๆกันไปเลยนะครับทุกคนนะถ้ามีเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวเกมต่อไปให้ดูนะโจนี่นะลองเปลี่ยนเป็นโจนี่สักเกมหนึ่งนะสมมุติว่ามีโจนี่ในบอสมาแล้วนะครับบอสมา550 B นะก็คือครึ่งล้านนะเอ้ยครึ่งพัน500 ล้าน550 ล้านพูดง่ายๆเนี่ยจบแล้วใช้เวลาแค่2นาทีกว่านะครับทุกคนเนี่ยก็รอมันกดเนี่ยมันกดเลข1ไปแล้วใช่ไหมมันกดเลข1ไปแล้วเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้พี่ยังตั้ง auto ready ไว้อยู่นะ auto ready ยังเขาเรียกว่าอะไรยังปิดไว้อยู่เดี๋ยวเกมเนี้ยเกมที่2 warp มาเกมที่2นะเดี๋ยวเราตัดไปที่เกมที่2เลยดีกว่าบางทีมันโหลดนานเนาะโอเคทุกคนอันนี้เป็นเกมที่2ครับเราสามารถเปลี่ยนตัวได้จากตรงนี้นี่ข้อดีของการปิด Auto Ready นะครับแล้วก็ไอ้โจนี่ใช่ไหมโจนี่เอามาใส่นี่มาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วก็อาจจะหา op อะไรให้ใส่หน่อยเอาเป็นใส่ damage ไปแล้วแหละเพราะว่าเน้น damage ไปที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะใส่ damage ไปเลยโอเคเห็นปะโจนี่สลับตัวโจนี่กับตัวอะไรนะเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้แล้วเดนเต้นะกดเริ่มไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับทุกคนนะ มันก็จะวางเงินเหมือนเดิมนะสังเกตเงินเราลดไปแล้วมันก็จะวางเงินแล้วก็ถ้ามันวางโจนี่ได้นะแบบโหดเลยอ่ะคือแบบชิลเลยอ่ะไม่น่าจะหลุดนะไม่น่าจะมีหลุดถ้าวางโจนี่ได้ โอเค ตอนนี้วางอะไร ต่อไปก็วาง วางปุ๊บ โจนี่วางได้ยังโจนี่ก็ยังวางไม่ได้นะทุกคน <laughs> ตอนนี้มันยังวางไม่ได้ เพราะว่ามันไป auto upgrade เนี่ย มันอัพเงินอยู่นะเนี่ย มันอัพเงินอยู่ มันก็เลยยังวางอะไรไม่ได้นะ อ่ะ วางได้ยัง วางได้ยัง loop นี้น่าจะได้แล้วมั้ง wave 5 wave 5วางโจนี่ได้แล้วนะ โจนี่ได้แล้วก็น่าจะไหวแล้ว ไม่น่าจะหลุดแล้วนะ ถ้าวางโจนี่ได้ปกติมันจะไม่หลุดนะ เห็นปะเนี่ยนะ มองไกลๆก็จะเห็นว่ามอนไม่หลุดนะ เห็นว่าไม่หลุด ไม่หลุดนะ โอเค ไม่หลุดแล้ว เริ่มสวยแล้ว สวยแล้ว เข้ารูป เข้ารูป เขาเรียกว่าอะไร เข้าแก๊ป เข้าแก๊ป โอเค เนี่ย โจนี่แม่ง โจนี่มันไม่ได้ชนะธาตุไม่ใช่เหรอวะ ธาตุน้ำกับพืช พืชมันชนะน้ำนะ คือโดยปกติแล้วโจนี่มันจะตีไอ้พวกเนี้ยเข้าแค่ 33% ด้วยซ้ำนะ ขนาดตีเข้าแค่นี้ยังโหดอะ ขนาด <laughs> แม่งแบกอะ ไอ้ตัวเนี้ยแม่งโคตรแบกเลย damage แม่งเยอะ บอกว่า 33% ก็แรงแล้วอะ ตอนนี้ก็ wave 12 แล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวพี่กด pause ให้ดูเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่หลุดแล้วล่ะ ชนะแล้วแหละเกมเนี้ย เดี๋ยวเราตั้ง auto ไว้ก่อน แบบนี้ เราสามารถไอ้นี่ได้นะ ปิดลูกตาแบบนี้ กดลูกตาเพื่อปิดได้ แล้วก็กดแผ่น save นะ ตั้งชื่อ แล้วก็กด save ได้นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะ save ได้แค่ 3 save นะครับทุกคนนะ ถ้าเสียเงินก็ save ได้แบบโคตรเยอะเลย ประมาณนี้ เราสามารถกดฟันเฟืองดูได้ว่าแต่ละปุ่มเนี่ย เราตั้งอะไรไว้บ้าง เห็นปะ เลข 2 เลข 3 เนี่ย เห็นปะ ตั้งอะไรไว้เนี่ย กดดูได้ ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่ 18 ปุ่มนั่นเองนะทุกคน ทุกปุ่มเป็น 500 หมดนะ ทุกปุ่มเป็น 500 หมดเลย หมายถึงว่าไอ้ตัวเนี้ย ตำแหน่ง 500 หมดเลย เขาเรียกอะไร การกด delay อ่ะ ตำแหน่งเนี้ยเป็น 500 หมดเลยนะ แล้วก็เป็น 1 เกือบหมดนะ จะมีแค่ 5 ปุ่มนี้มั้งที่เป็น 2 อ่ะ เนี่ย ก็คือตำแหน่งที่วางตัวเป็นเลข 2 นะ เนี่ย บอสมาแล้ว จบนะทุกคน อันนี้บอสมาไม่แน่ใจว่าเปิด skill ยัง skill ไม่ได้เปิดด้วย เปิด skill แป๊บเดียวน่าจะเลือดท่วมนะ เปิด skill เนี่ย โอเค ทุกคนสำหรับคลิป AFK นะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็เหมือนเดิมใครใช้ทีมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะเอาแบบไปเล่นตามนะ ใช้ทีมอะไรใช้ buff อะไรเล่นก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะทุกคนนะ โอเคไหม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ